Morning, good morning. Who say good morning? Bye. Don't touch, don't touch. ช่องเหรอเคออ่ะออกมานอกช่องทำไมเราอ่ะสาวุดบายสาวุดบหายอะไรของมันมาไปลุยไปดิ ดีครับเบกฟัสตรงไหน,นครับไปไปเบกฟัดเขาไปดิข้างหน้าไงลงเไปไวิ่งไปเร็วอีกวิ่งไปเร็วทาแม่ โอ้สวัสดีครับเบิดไฟห้องนี้ลกูกลูกจะเล่นหงอกก็ได้นะใช้มือตัวเองให้หน่อยจ้ะเดี๋ยวแล่วกินเราไปจับกำลังกินกับน้ำส้มอยู่นะเฮ่ยกินเราไปจนะับประทานาธิบดีของป๊าเป็นกาแฟชนกันหน่อยป้าจะกินคาปูชิโน่มาก โอ้โหเก่งมากไหนออกเสียงคาปูชิโน่แบบในสไตล์อิตาเลียนเด้นี่พูด<อ>ตามป้าของกัปตันอเมริกากัปตันก็นใช่ออกเสียงตามป้านะคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาปูชิโน่ <laughs> yeah. เยี่ลาเดย์ลาเดย์ ฮอตฮอตฮอตลาเต้ในท็อปปิ้งฮอตฮอตลาเต้คาปูชิน่มาแล้วอาหารของใครมาแล้ว okay, ตรงนี้ได้เลยครับ <Okay. S 2> ขอบคุณมากเลยครับโอ้โหวันนี้ใครจะกินข้าวไข่ดาว <c oughs> ไอ้กล้าเลยครับมาแล้ว Thank you